สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel มาแล้วนะครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ทดลอง เฮ็ดเบิ่ง หรือว่าทดลองเลี้ยงนั่นก็คือ การเพาะเลี้ยงแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ ซึ่งบ่แม่นหยังดอกก็ได้ออกไปเบิ่ง พี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะ อ่าที่อยู่บ้านหนองขุมเนาะน้องหวีบ้านชานเมืองพ่อทองนะครับ อันนั้นเพิ่นเป็น ฟาร์มแหนแดง ต้นตำรับนะครับ แห่งแรก ของจังหวัดสระแก้วนะครับ ซุมื้อนี้ก็เป็นที่ ฮู้จักของ พี่น้องทั่วประเทศ ส่วนผมก็เคยทดลองเลี้ยงมาแล้วล่ะครับไอ้ บ่อสองบ่อน้อยๆเนาะอยู่ข้างหลังนี่ อ่าซึ่งก็ <laughs> จังไดล่ะตอนแรกว่าสิมาเพาะเลี้ยงทดลองเบิ่งอ่าเพื่อสิเป็นปุ๋ย ในนาข้าวหรือว่าใส่ เป็นดินเพาะดินปลูกเป็นปุ๋ยให้ครับต้นไม้ต้นไหลอยู่ในสวนนี่ล่ะนะครับ บัดนี้ ผ่านกาลเวลา <laughs> ได้สักพักหนึ่ง อ่ามันเกิดปัญหานะครับบ่อมันรั่ว นะครับ หมาครับ เพื่อน เฮานี่ล่ะจาก ละแวกใกล้เคียงนี่ล่ะ มันแล่นมาเล่นนะครับหน้าร้อน มันลงไปแซ่ไปเหยียบ ไปเล่นบัดนี้ เล็บเพิ่นนี่ มันไปจิกนะครับผ้ายางนี่นี่ครับผ้าพื้นบ่อนี่ มันอยู่บ่ได้มันก็รั่วมันก็คอยซึมไปเรื่อยไปเรื่อยเติมน้ำเท่าใดก็บ่อยู่แสดงว่ามันรั่วหลายจุดรั่วแห้งนะครับ สองสามมื้อนี่แห้งแล้วนะครับ ก็เลยได้ ต้องรื้อใหม่นะครับรื้อระบบใหม่เพื่อที่วางใหม่สิมาเว้ามาอธิบายให้ฟัง สำหรับมือใหม่ที่จะ เพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับมีขั้นตอนแบบใดเตรียมแบบใด ไปจนถึงลงบ่อการดูแล นะครับจนจบกระบวนการมื้อนี้สิมาเว้า สู่ฟังนะครับ บ่อกระชังลอยแบบนี้นะครับนี่นี่ที่เห็นอยู่พี่น้องนี่ผมขยายไปสองบ่อนี่นะครับ ขั้นแรกเนี่ย เฮาวัดระยะก่อนเลยว่าเฮาสิเอากว้างเท่าใด ยาวเท่าใดนะครับพอได้แล้วเฮาก็ หมายไว้นะครับเฮ็ดรอบๆๆแล้วก็ ถากขูดเอาหนาดินปรับหนาดินเป็นหญ้าเป็นเศษ ต่างๆนี่ออกให้หมดนะครับ อย่าเสียให้มีเศษหญ้า เศษไม้หรือว่าก้อนหินนะครับเพราะว่าขันว่าง ผ่าปูไปแล้วนี่ ไปถือก้อนหินเนี่ยน้ำหนักของน้ำนี่ไปกดลงมัน มันสิทะลุนะครับสิเฮ็ดให้พื้นรั่ว นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเฮาสิใส่ความหนา ของผ้ายางนั้น ส่ำใดก็มีหลายขนาดหลายราคาให้เลือกนะครับเสร็จแล้วตีผังบัดนี้ ไม้อีกอย่างหนึ่งก็สิเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ผมสิเฮ็ดเป็นหลักเนาะ อ่าผมก็สิ ที่เห็นอยู่นี่สิประมาณสามคูณ หนึ่ง หนึ่งห้าสิบบ่เมตร เมตรห้าสิบคูณสามเมตร ประมาณนี้ล่ะนะครับ โดยโดยประมาณนะ <laughs> เพราะผมก็บ่ได้วัด อ่ากระตอกหลักนะครับ อ่าหลักแรกมุม หนึ่งนี่หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรอันนี้คิดเอาง่ายๆเนาะเว้าให้ฟังกันง่ายๆบัดนี้ไล่กว้างบัดนี้ กระตอกไปอีกนะครับได้ผายางแล้ว ต้องเพื่อระยะขอบนี่นำเด้อพี่น้อง ยกให้มันขึ้นสูงประมาณจัก ยี่สิบเซนถึงสามสิบเซนนะครับระยะ สูงของขอบบ่อตัวนี้นี่ขอบนอกนี่สิเป็นไม้นะครับเป็นเป็นไม้นี่นี่ พันขอบเพิ่นอยู่นี่นะครับ มัดรัดตึงด้วยลวดให้แน่นนะครับ อ่ากันไผบ่มีก็สิใส่ สายเคเบิลไทก็ได้นะครับผมจะว่ามันสายหน่อยไปมันหัดบ่อยู่ ก็เลยได้เอามาหัดแต่เฉพาะกับผ้ายางแค่นี้เองนะครับ อืม รัดไว้ขอบเลยครับ ให้มันอยู่เฮาอะระยะคืบคืบหนึ่งก็ได้นะครับเพราะมันต้องรับน้ำหนักแรงเบียงนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ขอบดินนี่ ทำการโกยกลับไปนะครับเพื่อที่สิดันนี่นะครับ ขอบน้ำนี่ บ่ให้ เพิ่นน่วงออกมามันสิขาด อ่า สำคัญการเวลายางเวลาใดนี่ก็ระวังสิไปเตะไปนี่ผามันสิขาดได้นะครับ เพราะตัวนี้ก็รู้สึกวันบางแน่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำ สระน้ำคลองนะครับ สูบมาใส่นะครับก็ได้นะครับ ถามว่า คันสิเป็น น้ำบาดาลน้ำประปาได้บ่ได้นะครับแต่ว่าต้องพักไว้ ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ ให้ หินปูนให้น้ำบาดาลเนี่ยเพิ่นตกตะกอนหรือว่าสิเป็นน้ำประปาก็สิว่าสิเป็นสารคลอรีนเนาะให้เพิ่นระเหยออกไปซะก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เติมนะครับปุ๋ยมูลสัตว์ ขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูขี้แพะได้หมดนะครับ เทลงไปนะครับ กวนน้ำ นะครับ ให้ปุ๋ยนี่เพิ่นละลาย อย่าสิลงไปเหยียบนะครับมันสิหัว นะครับ ให้ตีน้ำให้เพิ่นละลายนี่ล่ะให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเป็นขี้เงี้ยขี้ใดนี่เศษไม้เศษใดนี่ มันสิลอยอยู่ก็ให้ตักออกนะครับตักออกตักออกให้น้ำนะครับได้เลิก สูงนี่ประมาณจะยี่สิบเซนนะครับอ่า นี่นะครับนี่ถึงระยะนี่นะครับ ยี่สิบเซน เสร็จแล้ว ให้เติม นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ของผมนี่ใส่ไปลิตรหนึ่งเลยนะครับ อ่าเพื่อจะการหมัก น้ำนะครับน้ำปุ๋ยน้ำนี่ละนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สิไปซอย อ่า เร่งรากเฮ็ดให้รากพืช เจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ อ่าพี่น้องคือหูดีดอกกันสายอินทรีย์เนาะ เฮ็ดแบบใดจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งตามเบิ่งคลิปนะครับจะสิขึ้นไว้ให้นะครับ นะฮะ ขันผู้บ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ต้องไปซีเรียสนะครับ ได้คือกัน ใส่แต่ขี้งัว ขี้ใดก็ได้คือกัน อ๋อลืมบอกไป <laughs> อ่าขนาดบ่อประมาณนี้ใส่ประมาณครึ่งโลถึงหนึ่งกิโลนะครับที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ยังเหลือๆอยู่นะครับ กวนละลายนะครับมักทิมไว้มือหนึ่ง อ่า ต่อมามือต่อมาก็เอาแหนแดงมาลงนะครับ ขันผู้เร่งรีบบ่มีเวลาเลยก็ ลงในตอนนั้นเลยก็ได้ก็บ่เป็นหยัง ขันตามวิชาการเพิ่นว่าต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับจึงเอาแหนแดงมาลงนะครับ ลงไว้ อ่าขนาดปริมาณที่ใส่นี่ อ่า น้องเพิ่นให้มาโลหนึ่งเนาะ ผมก็เอาลงหมดเลยแล้วก็แบ่งไปบ่อพุ่นน้ำนะครับ อ่าตอนนี้ ผ่านมาได้หามื้อ เริ่มขยายจะเต็มแล้วครับจะแน่นแล้วตอนนี้ <laughs> เพิ่นใส่ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบมื้อนี่สิเริ่มขยายเต็มเลยครับ คันสองอาทิตย์ขึ้นไปนี่ สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นเอาไปให้สัตว์นะครับอ่า อ่าเป็นเป็ดเป็นไก่ กุ้งหอยปูปลานะครับหรือว่าตอนนี้ก็ว่าว่าสิเป็น อ่างัวเนาะคันเพิ่นกินเนาะเพราะว่ามัน เป็นถาดอาหารแหล่งโปรตีนนะครับเป็นอาหารเสริมเด้อบ่แม่นอาหารหลักนะครับเดี๋ยวสิเข้าใจว่า เอาไปให้กินมันคือบ่กินใส่ว่าเป็นอาหารสัตว์นะครับ บางตัวบางชนิดมันก็บ่กินนะครับมันต้องฝึกให้ซะก่อนนะครับ อ่าคันเสียไปให้เป็ดให้ไก่นี่เอา บางเทื่อเพิ่นบ่ฮู้จักบ่เคยกินก็ต้องเอาไปฝึกซะก่อนนะครับ เอาไปผสมข้าวปลายเอาไปผสมห้ำ หรือว่าหัวอาหารจักหน่อยล่อคลุกเข้าเป็นคาราเมลนะครับ นั่นละได้ปุ๊บก็ยังเอาไปฝึกให้เพิ่นกินนะครับแรกๆอาจจะบ่กินดอกกันเพิ่นเริ่มกินแล้วเราก็ค่อยลดอัตราส่วนพวกนั้นลงนะครับ อ่าเข้าไปห้ำหัวอาหารนี่ค่อยลดค่อยลด สุดท้ายบ่ต้องใส่เลยลองเบิ่งเอาให้เบิ่ง มันอาจจะกินก็ได้ อ่าผมอาจจะบ่ได้สาธิตนะบ่ ว่าผมสวนอยู่นี่ผมบ่ได้ทำการปศุสัตว์นะครับผมเฮ็ดแต่ด้านพืช นะครับผมบ่ถนัดทางด้านการปศุสัตว์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูแลไปนะครับ อ่าโรคของเพิ่นก็อาจจะมีพวกบ้ง นะครับพวกหนอนนะครับเขามาทำลาย อาจจะมีกบมีเขียดลงมาเนี่ย มาอยู่มากินมานอนในนี่ละนะครับ อ่าบางคนก็ มี พี่น้องบางคนถามว่าเอ้าเราจังซี่มันบ่ มียุงลายบ่ซั่นเด้บ่มาไข่บ่ย้านเกิดเป็นโรค ไข้ เลือดออกจังซี่นะยุงมาวางไข่น้ำนิ่งๆจังซี่เนาะ เอออันนี้กับปัญหานี่ก็ยังบ่ทันมีไผ เคยถามมาเนาะนะครับแต่ก็ถามทางผู้รู้เพิ่นไปละน้องหวีเพิ่นว่า มันก็บ่มีได้ล่ะของเพิ่นมันบ่มีโอกาสที่สิได้มาวางไข่เลยนะครับ อ่าเป็นกบเป็นเขียดอยู่ในนี่มันก็หากินพอแห้งแล้วล่ะนะครับ อ่าหรือบ่ซั่นก็ลองปล่อยปลาหางนกยูงปลาซิว ปลาหมออิหยังจังซี่เนาะลงไปซอยก็ได้นะครับคันเพื่อความสบายใจเนาะ อ่าถามว่าพวกปลามันบ่เป็นหยังติบ่ตายตินะครับ คันตายแหนนี่ก็คือสิ อ่า อยู่บ่ได้ดอกนะครับคันมันเข้มนะครับ ครับคันนาฮ้อนนะครับ อ่า เสริมอีกหน่อยนึงสแลมครับอันนี้ผมก็เอาสแลมเก่ามาดอกนะครับ เอามามุ่ง ผมบ่ได้มุ่งไล่ตรงเนี่ยผมมุ่งเฉียงๆนะครับเพราะว่า เพื่อสิกันแดดทางตะวันตกอยู่ทางพุ่นเนาะมันมาส่องกระทบหลายนะครับ ก็เลย ต้องเอามาพรางแสงซอยเพิ่นแหน่เพราะว่าเพิ่นบ่มัก พวกแสงจ้าๆจัดๆปานใดเนาะเพิ่นสู้บ่ได้เฮ็ดให้ประมาณนี้ละส่ำใดส่ำหนึ่งนะครับ งบก็บ่ทันหลายเนาะก็เพิ่งแต่สิเริ่มนะครับ ก็คิดว่า คันพี่น้องเฮาสนใจก็อาจสิพอได้มีแบ่งปันกันไปอาจจะขยับขยายไปเรื่อยๆพุ่นล่ะครับก็พอมีที่มีทางเหลืออยู่นะครับ <laughs> อ่าก็ลองเบิ่งส่วนสุอย่างนั่นล่ะนะครับทางด้านการเกษตร อ่าอันใดมันคือมันเข้ากับเฮาก็เฮ็ดเอาลองเอา นะครับอ่ะ สุดท้ายนี่ก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนั่นล่ะครับอ่าที่ทำการเกษตรเนาะในช่วง อ่าระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ อ่าก็ ลองมาเบิ่งมาเฮ็ดเบิ่งนะครับหาเที่ยสิ อ่า สิ้นชะตาอาจจะถือกันกับเพิ่นก็ได้นะครับงานง่ายๆสบายๆเบาๆงานในโฮมนะครับ ก็มาหยิบจับลองเบิ่งนะครับ อ่าคันสิไปใส่แห้งอย่างอื่นเลยก็ อ่ากำลังก็บ่มีนะครับอ่า กำลังพ้นบ่หลายนะครับ สิไปเฮ็ด อ้อยเฮ็ดใด เฮ็ดสวน บักสิบให้ยี่สิบให้ก็คือสิบ่ไหวนะครับก็ ลองมาเฮ็ดตัวนี้ละเบิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อ่า อยากสิติดต่อสอบถามนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับหรือว่าสิมาเว้ามาคุยกันใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมาฝาก ความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับ แหนแดงไมโครฟิลล่า โปรตีนอาหารสัตว์ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ